ใช่ไหม
ครับ ก็ ขอสวัสดีเหล่าคณะต้อนรับนักกีฬาทุกคน
ได้รู้จักแล้วก็เนื่องจาก นักกีฬาพิการทางสายตา ก็อยากจะขอที่เป็นประธานในวันนี้ครับท่านผู้ช่วยครับท่านนภินทรศรีสันพางครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ท่านที่สองเพื่อให้ท่านได้รู้จักนะครับท่านที่สามครับท่านพลเอกวิทยาขันธอุบลตาบอดผมจึงขออนุญาตรายงานกีฬาฟุตบอลคนตาบอดเราได้เริ่มเก็บตัวกลางคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับท่านโดยมิสเตอร์มีมิสเตอร์ครับและก็มีนักกีฬาที่เข้าร่วมเก็บตัว ซึ่งมีตั้งแต่เริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมมาตลอดเราก็ได้เข้าร่วมงานการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ในซ้อมที่สำคัญจำนวนสามรายการดังนี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียโอเชียเนีย นะครับที่ประเทศอินเข้าแข่งขันชิงแชมป์โลกเวิลด์คัพเดียนะครับโดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันยิงกันที่จุดโทษนะเมื่อจากการยิงโทษหลังจากที่เสมอกันในเวลาปกติแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งทำให้เราได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอีกนะครับซึ่งทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลทั้งหมดเป็นทีมที่อยู่ในอันดับครั้งนี้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดจำนวน แปด ทีมได้แก่ศูนย์ นัดที่สามซึ่งเป็นนัดที่คล้ายๆตัดเชือกเล่นนัดสุดท้ายกับชิลีสามต่อหนึ่งประตูนะครับซึ่งจบกันนะครับและก็รายการสำคัญสุดท้ายที่สุดของปีนี้รายการแรกที่จะถึงคือรายการฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับซึ่งรายการนี้ความสำคัญนอกจากจะเป็นการแข่งขันชิงพาราลิมปิกรอบคัดเลือกเลกสุดท้ายนะครับจากรายการแข่งขันชิงโลกนั้นเข้าร่วมแข่งขันในปีหน้านะครับแล้วก็รายการหลังจากนี้ก็ต่อไป
ผมในนามของ สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยการสนับสนุนต่อทีม กีฬากีฬาของเรา สถานนี้ที่นี้ เมื่อครั้งก่อนที่เราจะไปเราได้มาขอพรจากท่าน แล้วก็พรนั้นเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้
สึกของคนไทยด้วยกัน นะครับคนไทยในอดีตเนี่ย ที่เอากีฬาคนตาบอด ไม่แทบไม่ได้ดูกันเลยให้ทุกครั้งที่ไปดูฟุตบอลคนตาบอด นะครับพูดง่ายๆว่านักฟุตบอลระดับโลกผูกตายังสู้ท่านไม่ได้ นะครับชื่นชมในความเก่งความสามารถชื่นชมในความเก่งความสามารถของท่านจริงๆว่าท่านเป็นเป็นแบบอย่างของคนที่ เราติดตามการแข่งขันของท่านคนไทยก็ติดตามการแข่งขันท่านชิงชนะเลิศเอเชียซึ่งท่านก็เข้ารอบ
คุณนุ้ยครับพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับที่พานักกีฬามาที่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
ก็เนื่องจากว่าเราได้รับความ เมตตาจากท่านรัฐมนตรี หลังจากที่เราไปแข่งกีฬาที่ พนมเปญมาอาเซียนพาราเกม ฟุตบอลของเราก็ประสบความสำเร็จได้เหรียญทอง ก่อนที่เราจะมา ประสบความสำเร็จที่พนมเปญ ก่อนหน้านั้น ไม่ถึงเดือนเราก็ไปแข่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่ บราซิลมาเราก็ยังคงรักษาลำดับไว้ได้ดี ประสบการณ์ของเรา ในครั้งนี้ต้องถือว่าดีมากเนื่องจากว่าเราสามารถเล่นได้เสมอในเกมกับ ทีมอันดับหนึ่งของโลกคืออาร์เจนตินา ก็ต้องถือว่าเรามีความหวังมากขึ้น ที่เราจะไปแข่งชิมชิงแชมป์โลก ที่เมืองเบอร์มิงแฮมที่ประเทศอังกฤษในเดือนสิงหาคมนี้ เราก็มีความหวัง มากขึ้น ผมคิดว่าเรื่องนี้อาจจะ กระเซ็นกระสายแพร่งพรายไปถึงท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีท่านก็เลยให้ความกรุณาให้เรามา ได้พบวันนี้เพื่อจะได้ให้ กำลังใจกำลังกาย มนุษย์เนี่ยมีสองส่วนนะครับนอกจากว่า ร่างกายจะแข็งแรงแล้วจิตใจก็ต้องเข้มแข็งด้วย ถ้าได้รับกำลังใจจากท่านรัฐมนตรีแล้วก็ ท่านก็เอื้อเฟื้อกำลังกายด้วยผมว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อทีม เที่ยวนี้เรามีความหวังว่าเราจะต้องไปให้ถึงดวงดาวให้ได้คือต้องเป็น แชมป์โลกให้ได้ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ดูว่าไกลเกินเอื้อมแต่เราจะพยายามเอื้อมสิ่งเหล่านั้นมา ฝากพี่น้องคนไทยให้ได้ เราก็ไม่ได้อวดว่าเราเก่งเราดีอะไรนักนะครับแต่อยากจะเรียนว่าฟุตบอล ฟุตบอลในโลกนี้ ในประเทศไทยเนี่ย คนที่ตาปกติอาจจะทำไม่ได้อย่างฟุตบอลคนตาบอดเพราะว่าคนตาบอดนี่เราต้องถือว่าทีมของเราขณะนี้เป็นทีมอันดับห้าของโลกเรารักษาระดับมาได้ดีแล้วเมื่อคราวที่แล้วที่ไปแข่งที่ อินเดียเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเราก็สามารถเป็นที่สองในเอเชียโดยแข่งกับจีนซึ่งเราแพ้จีนโดยถือว่าเกรงใจสีจิ้นผิงเท่านั้นเองครับไม่อย่างนั้น เราอาจจะเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับเที่ยวเดียวพอดีตอนที่แข่งระหว่างที่แข่งชิงแชมป์กันเนี่ยสีจิ้นผิงท่านมาเมืองไทยเราก็เลย ระมัดระวังนิดหน่อยครับไม่งั้นเราอาจจะได้เป็นแชมป์ไปแล้วงั้นเที่ยวนี้ผมหวังว่าเราไม่ต้องเกรงใจใครแล้วน่าจะได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนำมาฝากพี่น้อง คนไทยได้เราหวังว่าคนไทยทั้งประเทศจะให้แรงใจส่งใจไปเชียร์นักกีฬาของเราเหมือนที่ ส่งส่งแรงใจไปเชียร์นักกีฬา เป็นคนปกติเช่นวอลเลย์อย่างเงี้ยครับ คนดูกันทั้งเมืองทำอย่างไรสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนจะช่วยกรุณาเราให้ มีคนติดตามอย่างนั้นได้ ถ้าช่วยได้ก็จะเป็นคุณูปการต่อทุกๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนักกีฬาเองฝ่ายผู้จัดทำทีม แล้วก็คนในประเทศก็จะมีกำลังใจ เพราะว่ากีฬาคนพิการเนี่ยนะครับ มันเป็นการบอกว่า ศักยภาพที่ยังเหลืออยู่ แม้ว่าเราจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเนี่ยของร่างกายแต่ถ้าเรานำมาพัฒนาอย่างถูก ที่ถูกจังหวะและเหมาะสมให้โอกาสแก่เขา จากที่เขาจะเป็นภาระของประเทศก็จะกลับกลายมาเป็นพลังได้ อันนี้เฉพาะคนพิการเท่านั้นฉะนั้นคนที่ไม่พิการก็ยิ่งต้องมีกำลังใจใหญ่เลยว่าถ้าเราต่อสู้เราไม่ยอมแพ้ เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทุกคนเท่าเทียมกัน ก็เป็นโอกาสที่ท่านรัฐมนตรีท่านให้ความกรุณาให้เราได้มาพบในวันนี้ผมก็ว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่ รัฐบาลให้ความสนใจไม่ละเลยแม้แต่ พวกเราซึ่งเป็นคนพิการ
ขอกำลังใจคนไทย
คนไทยเหรอครับ เมื่อกี้ผมว่าผมขอไปแล้วนะครับขออีกทีก็ได้ครับ ชัดๆเลยนะครับก็ เราจะชนะแพ้ผมว่า ก็ขึ้นอยู่กับ กำลังใจด้วยเพราะว่าเรื่องกำลังกาย ทีมสตาฟโค้ชของเราก็ฝึกซ้อมเต็มที่ฉะนั้นกำลังใจถ้าคนไทยให้แรงเชียร์ส่งแรงเชียร์ผ่านสื่อมวลชนอย่างเต็มที่ และกำลังใจนั้นไปถึงพวกเรานักกีฬาและก็ทีมสตาฟโค้ชผมหวังว่าเราจะมีโอกาสชนะ ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนส่งข่าวนี้ให้ถึงคนไทยผมเชื่อว่าคนไทยไม่แล้งน้ำใจไม่ว่าจะเป็นกีฬาคนพิการหรือไม่พิการมันสำคัญตรงที่สื่อครับสื่อเข้าไปไม่ถึง ฉะนั้นต้องกราบฝาก พี่น้องสื่อมวลชนให้ส่งทำข่าวของเราให้ถึงพี่น้องสื่อมวลชนให้ ทราบแล้วก็ท่านจะได้ส่งกำลังใจไปช่วยเรากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผม หวังว่าเราจะทำให้ ท่านทุกท่านในประเทศไทยของเราประชาชนทุกคนได้ชื่นใจ ขอบคุณครับ
ครับก็ ก็ผลงานใน การแข่งขันที่ผ่านมาทีมของเราก็ถือว่าสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ทราบนะครับว่าเราจะไปต่อที่ฟุตบอลโลกที่ประเทศอังกฤษตอนนี้เราก็ ฝึกซ้อม อย่างเข้มข้นนะครับ
อ่ากับเป้าหมายในชิงแชมป์โลกที่เบอร์มิงแฮมอะครับพี่กับต้องต้องพัฒนา อ่าทีมยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จอะครับพี่
ครับตามจริงก็ หลังจากที่เราได้ไปอุ่นเครื่องที่บราซิลนะครับการเล่นกับทีมระดับโลกครับมันก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ หลาย ๆ อย่างที่เราไปเจอมานะครับ ทีมงานสตาฟโค้ชก็พยายามนำเทคนิคต่างๆ แล้วก็ สอนเทคนิคต่างๆ ให้กับนักเตะและระบบมา ให้ทุกคนได้เล่นเป็นระบบที่จะไป เจอกับทีมที่เป็นเบอร์ต้น ๆ ของโลกในการ แข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ไม่มาแน่นอน
ครับเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการจะคว้าตั๋วเพื่อไปพาราลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสให้ได้ครับ
อ่ามีจุดแข็งตรงไหนที่เราต้องเพิ่มเติมแล้วก็จุดอ่อนตรงไหนที่เราต้องปรับไหมพี่กับการที่จะเจอทีมระดับโลกที่เบอร์มิงแฮมอะครับ
ครับก็ก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับ ก็ต้องต้องเพิ่มขึ้นอีกครับ จากที่เราตอนนี้เราก็ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ แต่ก็ พอไปเวทีระดับนั้นนะครับ เนื่องจากมันพวกทีมโซนพวกอเมริกาใต้อะไรแบบนี้พวกโซนแอฟริกาก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ก็คือเป็นปัญหาที่เรา เราเจอมาก่อนหน้านี้ครับ พอเวลาเราเจอทีมที่เล่นหนักแบบนี้เราจะไปไม่ค่อยได้ครับ ก็หลายอย่างหลาย ๆ อย่างโค้ชก็พยายาม ฝึกให้เราเรียนรู้ครับ ว่าเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะเอาตัวรอดยังไงครับ และที่สำคัญผมว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็นักเตะทุกคนก็คือต้องเล่นให้ได้ตามเทคนิคที่โค้ช ฝึกสอนให้ครับใช่ครับ
อ่าอยากให้พี่เต๋าพูดส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆให้กับอ่าคนที่ดูอยู่แฟนๆกีฬาที่ดูอยู่นะครับว่าอย่าท้อชีวิตอย่าอะไรอย่างนี้
ครับก็ สำหรับพวกเรานะครับ นักฟุตบอลคนตาบอดก็เราเราก็มองไม่เห็นนะครับ แต่เราก็มีความพยายามที่จะทำในสิ่งที่เรารักนะครับ เพราะว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในทีมเป็นคนที่รักในกีฬาชนิดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าการเล่นมันจะมีความยากลำบาก แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะเรียนรู้และสู้กับมันนะครับสำหรับบางคนที่ ในตอนนี้อาจจะเจอปัญหาอยู่รู้สึกท้อแท้ก็ให้ ดูพวกเรา เป็นเหมือนกับเป็น กำลังใจนะครับ เพราะว่าพวกเรามองไม่เห็นเราก็ยังสู้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่เต๋า
ขอบ